โอเคพร้อมนะจ๊ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยเร็ว
ะ เอาไปเอาไปหนึ่งสองสาม
โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา one two three four
VIIS
อ่าเป็นยังไงบ้างวันนี้มาร่วมงาน TOTY ปีแรกเลย
โอ้
สนุกมากค่ะ แล้วก็ตอนแรกตื่นเต้นมากเพราะว่าเหมือนงานค่อนข้างที่จะใหญ่ แล้วก็มีพี่ๆศิลปินกันเยอะมาก ก็พวกเราก็คือแบบว่าตั้งใจทำให้เต็มที่ แล้วก็วันนี้ก็รู้สึกว่าทำออกมาได้ดีค่ะ
ใช่ฮะ
อ่าเป็นไงบ้างความรู้สึกคนอื่นนะ
โหอ่ะพี่อะไรพี่กันเลย
หนูตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้แบบได้ขึ้นโชว์ด้วย แล้วก็กับพี่ๆทุกคนหลาย ๆ คนเลย ก็แบบรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนเป็นงานแรกที่ได้มา thirty Award ด้วยใช่
ค่ะอยากจะบอกว่าพวกเราซ้อมกันแบบเยอะมากๆเลยก็แบบหวังว่าพี่ๆทุกคนจะชอบโชว์ของพวกเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างอ่ะปลายฟ้าเป็นไงบ้าง
หนูดีใจมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นปีแรกด้วยที่พวกเราเคยมาแบบได้มา แล้วก็ได้เจอแบบว่าศิลปิน T-Pop แบบว่าเกือบทุก ๆ คนเลย รู้สึกมันคึกคืนดีค่ะ แล้วเราก็อย่างที่บอกว่า <laughs> ซ้อมกันมาหนักมาก แล้ววันนี้มันแบบได้โชว์จริงแล้วมันก็ดีใจค่ะ
อ่ารับ
ของหนูรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าปีที่แล้วอะที่แล้วหนูกับ Cheers มาด้วย แต่ว่ามาเป็น Taker Band ค่ะมาเป็นวงของ Taker แต่ปีนี้มาเป็นแบบในฐานะศิลปินเต็มตัว ก็รู้สึกดีใจที่มันเกิดขึ้นค่ะ
คือจะบอกว่าพวกหนูช่วงนี้ค่อนข้างที่จะงานหนักกันทั้งทั้งสามวงเลย
ใช่
แล้วก็มีเวลาซ้อมจริงๆแค่สี่วันเองค่ะ แล้วก็คือเมื่อคืนอยู่กันถึงตีสามที่นี่ตีสองตีสามใช่
ตีสอง
จริง ๆ เมื่อวานอ่ะ คือครั้งแรกที่เราได้เจอกันสามวงแบบ
ครบครบ
ซ้อมด้วยกัน
ใช
ใช่
ด้วย
ค่ะ
ก็คือแบบว่าตอนแรกหวั่นมากแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าเต็มที่แล้วก็ออกมาได้ดีค่ะ
สนุกมาก
แต่เรียกว่าโชว์แบบว่าแซ่บเผ็ดดุมากเลยนะ
ๆว้า ยพี่ชอบใช่ไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ก็พูดเกินไป
เอ้ย
เป็นยังไงบ้างแบบว่าแบบได้การได้มาเต้นคู่กับ PERSES ปกติจริงๆก็เห็นแบบออ้กงานคู่กันอยู่แล้วแต่ว่า
โอ
อ่า
อันนี้เรียกว่าโชว์ใหม่เลยนะไม่เคยที่ไหน
ใช
ใช่
่
ใช่ค่ะ
คือแบบรังสรรค์มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เออ
เออ
แล้วก็เป็นการเต้นคู่ PERSES ถือว่าเป็นแบบ
ครั้งแรกๆเพราะว่าคือเราเรียนด้วยกันมาสามปีจริงแต่ว่ายังไม่เคยแบบเข้าคู่กัน
เรื่องอะไรอะครั้งแรกๆเลยใช่
ใช
ขนาดนี้ค่ะ
่
ก็พี่พี่ PERSES ก็เต้นเก่งมาก พวกเราก็เลยยิ่งต้องซ้อมให้หนักมากไปอีกเราต้องสู้ใช่
ใช่ต้องสู้ แล้วเขาเต้นลายใหญ่มาก
เรียกได้ว่าแบบ PERSES เขาก็เต้นโหดฝ่ายชายเรา
ๆใช่มากค่ะ
โหดสุด
ถือเป็นฝ่ายโหดฝ่ายหญิงเปล่า
เฮ้
โอ้
เฮ้
ๆ
ย
ย
นี่ไม่ขนาดนั้นหรอก
ยว่าไป
อยากทำไม่ถึงอ่ะ
แล้ววันนี้ก็เอาเพลงใหม่มาโชว์ด้วยเล่นไม่คี
ใช
ใช่ค่ะ
่
อ่าแล้วเรียกว่าโชว์
ครับ
stage ใหญ่เลยอันนี้เป็นยังไงบ้างการโชว์แบบ
อุ้ย
stage ใหญ่ขนาดนี้
จริงๆหนูสนุกมากๆเลยค่ะตอนแรกตอนแรกตื่นเต้นมากแต่พอเต้นไปสักพักแล้วแบบเอ้ยสนุกละเริ่มสนุกละ
อ่า
เออคือดีใจที่แบบเพลงนี้เพลงเป็นเพลงที่เราชอบแล้วก็แบบเอามาโชว์เวทีใหญ่ขนาดเนี้ยแบบว่าอยากให้ทุกคนเห็นเพลงนี้เพราะว่าเป็นเพลงช้าแต่เต้นนะ
เออ
ใช่
อยากให้ทุกคนเห็นค่ะ
อยากให้เห็นจริง
อยากให้เต้นนะ
แต่เรียกได้ว่าแบบว่าซิงเนี้ยซิงเกิลที่แม้จะเป็นซิงเกิลที่สามแต่ก่อนหน้านี้เพลงของพวกคุณก็คือแตะล้านแตะล้านไวมากสำหรับเพลงนี้ก็เหมือนกันล้าน สี่แล้วสองเอง
โอ้ยค่อนข้างที่จะเร็วค่ะตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่ารู้สึกเหมือนทุกครั้งที่ออกเพลงใหม่ก็จะคือแตะล้านเร็วขึ้นเรื่อยๆ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ใช่
ค่ะ
แบบมีความกดดันไหมแบบว่าเอ้ยต่อไปมันจะต้องแบบเพิ่มขึ้นเรื่อย
เออ ไม่มีคนกดดันนะคะ แต่ส่วนใหญ่พวกเรากดดันตัวเอง
ใช
เหมือนเป็น feel อยากทำออกมาให้
่
ใช่
ดี เพราะว่าจะได้รู้สึกเหมือนแบบได้พัฒนาตัวเองเรื่อยๆค่ะ
อยาก
ไม่อยากให้คนอื่นแบบผิดหวังอยากให้คนแบบชอบผลงานเราต่อๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็หวังว่าอย่าหวังว่าทุกคนจะสนุกไปเหมือนที่พวกเราสนุกค่ะ
แล้วพวกเราก็
ๆอ่ะเดี๋ยวถามแล้วในเพลงเนี้ยทุกคนได้มีส่วนร่วมอะไรยังไงบ้างไหม
อ่า
อ่า
ทาราเลย
จะมีหนูค่ะที่มีเอ่อส่วนร่วมในการส่วนร่วม
ส่วน
ส่วนร่วม
ส่วน
ร่วม
ส่วนร่วมในการช่วยเขียนเพลงค่ะหนูจะเป็นช่วยในท่อน
ร่วม
verse สองที่เป็นแรปของหนูพี่ฟ้ากับสัญญาค่ะ
พร้อมมากๆค่ะ
ติดหู
Thank you
ติด
สุด
bestie
สุด
เออแล้วเราเราเราแบบมีแรงบันดาลใจหรืออะไรอย่างนี้มาก่อนหรือเปล่า
เหมือนตอนแรกเอ่มพี่เขาคุยก่อนนะคะเหมือนแบบตอนก่อนทำเพลงเนี่ยพี่เขาคุยว่าแบบเราเห็น direction นี้เป็นยังไงเหมือนเขาถามว่าแบบแต่ละคนเป็นยังไงบ้างมี personality มีประสบการณ์ยังไงบ้างค่ะแล้วเหมือนแบบตอนที่พี่เขาส่งมาคือเขาส่งเนื้อเพลงทั้งหมด ยกเว้นท่อน verse สองนั้นมาค่ะหนูก็เลยลองเขียนแบบประสบการณ์ตัวเองของเพื่อนบ้าง หรือว่าแบบ inspired by เนื้อเพลงที่เขียนมาอยู่แล้วค่ะ
แล้วเป็นยังไงคนอื่นบ้างในส่วนร่วมอะไรอย่างเงี้ย
ก็พี่โฟเขาก็จะมีแบบว่าเหมือนกับถามเราทีละคน
ๆเฮ้ย
ว่า
research research
แบบความรู้สึกว่าถ้าเกิดเราแอบชอบใครสักคนเราจะแสดงออกยังไงหรือ เราถ้าเกิดมีความรักอ่ะเราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เอาของทุกๆคนอ่ะมารวบรวมข้อมูลแล้วก็แต่งออกมาเป็นเพลงนี้ค่ะ
เป็นการเก็บข้อมูลที่เขินมากๆพอต้องเล่าแบบว่าเวลาตัวเองชอบคนอื่นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ใช่ มันเหมือนเราได้ถามตัวเองไปด้วยว่าจริงๆเราเป็นคนยังไงกันแน่
ถูกใช่
ๆแล้วทุกครั้งที่เล่าก็คือมันจะเป็นเหมือนกับจอออนไลน์แล้วเราจะเห็นหน้าเพื่อนฝั่งตรงข้ามว่าเขามองเรายังไงอยู่
ใช่ค่ะ
ไม่แล้วพอแบบเพื่อนพูดอะไรสักอย่างอ่ะ อีกฝ่ายหนึ่งคือเขาเราปิดไมค์กันหมดแต่เราจะเห็นแบบดุ๊กดิ๊กแบบ
คือเพื่อนไม่เท่าไหร่แต่พี่ทีมงานทุกคนน่ะอยู่อย่าง แต่แบบเหมือนกันต้องเล่าเรื่องราวของเราให้พี่ๆเขาฟัง
ใช่
แต่เรียกได้ว่าแบบเพลงนี้ก็แตกต่างจากสองเพลงที่สองสองซิงเกิลที่ผ่าน่มาก่อนหน้านี้จะแบบสวย
ใช
เชิญ
สวยเชิดเชิดเชิดแต่รอบนี้เราเป็นมีความแบบว่าแอบชอบแอบ
เชิด ฟาด หวันไหว
เขินเขิน
ปิ๊งอะไรอย่างเงี้ย
แหมก็พี่ดูพระเอก เอ็ม วี พวกหนูสิ
เออ
ถ้าหล่อขนาดนี้ใครไม่ชอบก็แย่
กำลังจะถามเลยอ่ะเป็นยังไงเอาไงกับพี่ฟอร์เป็นยังไงบ้าง
พี่ฟอสเหรอคะก็พี่ฟอสน่ารักค่ะเป็นคนตลกแล้วก็แบบว่าเหมือนเขาทำให้พวกเราไม่เกรงได้ในเวลาแบบสั้น
ใช่
ใช่
สั้นมาก
มาก
ใช่ลุคของพี่ฟอยคือแบบอบอุ่นตามแบบแนวเพลงข่องเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ๆใช
แล้วมันมีแบบเขินแบบเมื่อใกล้ๆอ่ะอย่างของปลายฟ้าอย่างงี้เป็นยังไงบ้าง
อืม ตอนนั้นมัน มันเขินไหมนะ เขินสิโหใกล้ขนาดนี้เป็นใครไม่เขินบ้าง ค่ะ
อ่ะเห็นล่าสุดก็จะแบบมี challenge ล่าสุดก็แบบว่ามีไปถ่ายกับ พี่นะด้วย
อ๋อ
อ่า
ใช่
เป็นคอนเทนต์เล่นกับใจ
เล่นกับใจเล่นกับใจ
ใช
เออเป็นยัง่ไงเราแบบตอนถ่าย
มัน
จบจบ
รู้สึกเหมือนเราเห็นพี่เดย์อย่างนี้
ใช่พี่รู้ได้ยัง
ใช่
คือรู้สึก
ไงอ่ะ
ไปก็คือแบบว่า
มีภาพซ้อน
เหมือนพี่เนมากเลย
คือตอนแรกพวกหนูว่ากำลังจะเขินแหละแล้วแต่หน้าพี่เนมันลอยมา
เออแล้วเป็นไงสนุกไหมคะ
สนุกนะ
สนุกค่ะ
มากค่ะ
เออ มัน
อ่ะ
บรรยากาศมันแปลกมากเลยเพราะว่าเราเหมือนต้องร้องเพลงให้พี่น้าฟังแล้วแบบว่า
เหมือนร้องเพลงให้พี่เน
เออมันร้องเพลงให้พี่เน
มันดูแบบแปลกๆนะ
เออ
อ่ะงั้นให้สาวๆฝากเพลงหน่อยสิฝากหน่อย
เขินเขิน
ก็ขอฝากเพลงเล่นไม่คิด
ตอนเลส
Thoughtless ของพวกเรา วิสด้วยนะคะ ก็ตอนนี้ไปฟังได้แล้วที่ YouTube GNEST underscore official นะคะ หรือว่าติดตามพวกเราทั้ง ห้า คนทุกคนได้ที่ วิส Official ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดือนหน้าจะสงกรานต์แล้วเราจะเห็นสาวๆในเทศกาลสงกรานต์หรือ
ว้าว
เฮ้ย
เปล่า
เห็นแน่นอนค่ะ
เห็นแน่นอน
ไม่หายไปไหนนานแน่นอนค่ะ
ก็
ไม่ยอมหายด้วย
ใช่จะอยู่ให้ทุกคนเห็นหน้าเรื่อยๆค่ะ
อ่ะเมื่อกี้พอเซนเข้ามาไปแล้วเขาบอกว่าแบบสงกรานต์นี้เขาเตรียม performance แบบว่า แซ่บๆมาทางสาวๆแล้วไง
อุ้ยเราก็มีเหมือนกัน
เดี๋ยวเราจะแบบ อ่าไปให้สุด
ใช
จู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 
่
เดี๋ยวซ้อมโชว์ใหม่รอเลย
แต่ว่า
เออ
เอ้ ยตอบนี่การันตีแล้วใช่ไหมสัญญาการันตี
การันตีเดี๋ยวจะไปหาโชว์ใหม่มาโชว์ให้ได้
ใช่
เรียกได้ว่าเราได้อย่างนี้จะมีโอกาสแบบไปร่วมกัน battle กันอีกเปล่า
โอ้
อุ้ยเดี๋ยวต้องรอดูต่อไปได้
ย ใช่ติดตามดูได้ค่ะ
ต้องจับตา
จับตาดู
ตา
จับตามอง
จับตารอไว้เลย
จับตา อ่ะมาถึงถามเลยถ้าเทศกาลสงกรานต์มันก็ต้องมาถึงการสาดน้ำอ่าเราอยากสาดน้ำใครในเทศกาลสงกรานต์
อ่า
อุ้ย หนู
คือจะแบบว่า
หนู หนูอยากสาดตัวเองก่อนเลยค่ะ ช่วงนี้ร้อนมาก
ร้อน
คือจะบอกว่าปีที่แล้วรู้สึกผิดมากเพราะว่าหนูไปดู PERSES โชว์ที่งานแล้วเหมือนเราก็พกปืนฉีดน้ำด้วย
น้อยใช่
เราฉีดเข้าตาเขาเยอะมากปีนี้หนูกลัวมากเลยหนูจะพยายามฉีดด้านล่างแทนฉีดแบบโซนต่ำกว่าตาลงไป
เออ
จะฉีดทุกคนค่ะ จะไม่เลือกใครจะฉีดหมดเลย
ใช่ ฉีดหมดไม่สนลูกใคร
สงกรานต์มันก็ต้องเปียกเป็นปกติ
อ่ะถ้าชีทุกคนละงั้นเราอยากปะแป้งใครเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ทิกเกอร์บอกว่าอยากปะหน้าพี่กิตตินแบบนี้
ว้าย
อุ้ย
งั้นหนูรวมด้วย
ปะแป้งใครนะคะ
เอาขอขอพี่กิตด้วยพี่กิตด้วย
ปั่นหน้าพี่กิต
ต้องปะ
ค่ะ
เราสองคน
ยังไงต้องโชว์หน่อยเพราะเดี๋ยวพี่กิตตินจะไม่เห็น
อุ๊ย ต้องเอาคืน
อุ้ยไม่นี่อยากเอาคืนปักกี้เพราะวันสามปีที่แล้วปักกี้เคยปะแป้งไง
อุ๊ย
อ๋อ
ใช่ใช่
จำได้
อ๋อ
ส่วนหนูอยากปะแป้งซอนยา
น่าน่าคิด
โอ้ย
ทำไมอ่ะ
สัญญา
อยากปืน
อุ๊ย สองคนนี้เขาเป็นคู่หยุม
รอเล่นหยอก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 
งั้นจะกลายเป็นเรากับพี่กิตตินสองคนที่เป็นนักข่าว
แต่พวกหนูสองคนเป็นคนเอาคืนด้วยนะ บางทีอาจจะเห็นสิบที่โดนเปียก
อ่ะสุดท้ายฝากแฟนๆหน่อยให้ไปติดตามรอสงกรานต์กับสาวๆหน่อย
ค่ะก็รอติดตามตารางงานของพวกเราได้เลยนะคะ ไม่ปล่อยให้เหงาแน่นอนค่ะ
อ่า อ่าฝากอีกสักรอบหนึ่ง ให้ติดตามทางไหนจ๊ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อ่า
อ๋อ ขอโทษค่ะลืมพูดช่องทาง
เวลา
ก็สามารถติดตามพวกเราได้ที่ VIIS Official นะคะ แล้วก็คอนเทนต์ต่างๆใน YouTube Genius Underscore Official ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Welcome to Star Society.